สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ โอ้ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับนี่ รถไฟเด้อครับนี่ เคาะหลังคาแล้วครับ สิออกแล้วครับบัดนี้ อันนี้เพิ่นขบวน 135 ครับ เพิ่นมาแต่กรุงเทพฯ สิไปอุบลเด้อครับนี่ อ้าว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ผู้ใดเดินทางมาแต่กรุงเทพฯ ก็ไปได้ลงสถานีรถไฟศรีสะเกษเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดลงรถไฟมาก็อย่าลืมนะครับเด้อ มาทางนี้เด้อ ตลาดโต้รุ่งนะครับนี่ แม่ค้าแม่ขายก็ยังถ่าอยู่ครับนี่ โอ้ บรรยากาศก็ดีครับเบิ่งได้นี่ หลังจากฝนตกแล้วครับนี่ โอ้ บรรยากาศก็ดีคักครับมื้อนี้ ฝนก็สิรินๆ แหน่จักหน่อย เอ้า คนขายแจ่วครับนี่ เดี๋ยวเอาก่อน อันนี้มีต้มลาบก้อยเด้อครับเด้อนี่ อันนี้ก็ฮ้านจิ้มจุ่มป้าไฮเด้อครับเด้อ ถ้าไผลงรถไฟมาแล้วก็อย่าลืมครับนี่ พ่อค้าแม่ขายก็ยังขายคือเก่าเด้อครับนี่ ถึงสิวันหยุดยาวก็ซ่างครับนี่ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังใจรักอยู่ครับ ฮ้านตำส้มปากโป๊ยิ้มนะครับ ยิ้มแน่ครับ ยิ้มแน่ ฮ้านนี้ก็มีนะครับเด้อ ต้มลาบก้อยครับนี่ ต้มลาบก้อยซอยแซ่ พุ้นเจ้าของเพิ่นนั่งยิ้มอยู่ครับนี่ อันนี้ตำและยำปากปูครับนี่ มีเบิดคู่อย่างครับนี่ โอ้ จังหวัดศรีสะเกษเฮาก็ฝนตกได้ครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดยาวครับ 4 มื้อครับ 3-4 มื้อ แต่ว่าแม่ค้าเพิ่นบ่หยุดเด้อครับเด้อ ผู้ใดได้ลงรถไฟมาก็ขอเชิญเลยครับ ตลาดโต้รุ่งเฮานี่ แต่ว่าเสียทีแต่ฝนตกครับมื้อนี้ มันสิบ่มีหม่องให้ลูกค้านั่งเด้ครับมื้อนี้ ฮ้านนี้ก็มีต้ม ลาบ ก้อย ซอย แซ่ครับ ข้าวเหนียวก็มีครับ ตำส้มก็มีครับ ตำปูปลาร้า ตำไทย ตำถั่ว ตำ โอ้ย มีเบิดคู่อย่างครับนี่ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ
มันมียี่ห้อมันจะชื่อบ่ได้ แต่บอกว่าแป้งกรอบบ่มี คนมันแป้งโกกีได้แป้งกรอบ สีเหลือง สีแดง สีแดง สีแดง
นี่ฮ้านเจ๊พัดนะครับเด้อนี่ โอ้ มีเบิดคู่อย่างครับนี่ นี่ครับเจ้าของเพิ่น อันนี้ก็ลูกชิ้นครับนี่ ฮ้านขายลูกชิ้นครับ แต่ว่าซื้อฮ้านนี้สิเบิ่งป้ายยากแหน่เด้อครับเด้อนี่ คันขายอันพวกรายการกับข้าวเพิ่นก็สิปวดคอแหน่จักหน่อยนี่ มันแหงนขึ้นสูง
ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นจ้ะ
เอาสองคนเพิ่นนำแน่
จ้า สวัสดีค่ะ ตำส้มค่ะ แซ่บๆ จ้า
แนะนำเพิ่นนะ
จ้า บ่าว เมืองศรีจ้า
บอกไป
แนะนำบ่ มาเด้อ ตำ
มีตำหยังแน่ครับมื้อนี้
ตำหอยแครง ตำปูม้า ตำกุ้งสดค่ะ
นี่ครับเมนูเพิ่นมื้อนี้
ตำหอยแครง ตำปูม้า ตำกุ้งสดค่ะ แซ่บๆ ทุกตำจ้า นั่งรถไฟมาเด้อ ผู้ใดอยู่อุบล
แม่ค้าแม่ขายก็ขายคือเก่านะครับ เพิ่นใจสู้ครับมื้อนี้ จ้า ฝนตกเพิ่นก็บ่ย้านครับนี่
จ้า มื้อฝนบ่ตกก็บ่ขายเด้อค่ะ มาขายมื้อแรกฝนตกเลย
เที่ยวตำมั่ว
จ้า ใส่ถุงเนาะ
มีอันนั้นถ้วยโฟมบ่
มี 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 บ่าว เมืองศรี ไปขายแจ่วได้จ้ะ
โอ้ แจ่วเพิ่นก็มีนะครับ
แนะนำแจ่วเลยค่ะ แจ่วกะแซ่บค่ะ
โอ้ มีแจ่วแมงดา มีแจ่วนรกครับเบิ่งแน่นี่
เดี๋ยวมื้ออื่นสิจัดใหม่สองกะละมังนะคะ
อันนี้ขายถุงจักบาทครับนี่
30
30 อันนี้ 20 ก็มีครับ 30 ก็มีครับ
อันนั้น 10 อันนั้น 15 บาทคุณน้อง
อันนี้ 15 บาทเพิ่นว่าครับนี่ ของแซ่บเด้อครับนี่ ฮ้านดอกไม้ใหญ่นี่เพิ่นมี โอ้ย เพิ่นได้ถ้วยทองนำเด้อครับนี่ อุ้ย เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ เอาคักๆ เลย คักๆ เลย
แน่ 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 เบิดยกแล้ว เบิดยกแล้ว ตำไหมคะ ปลาทะเลค่ะ น้องแจ๊คจัดปลาทะเล
ไม่น่าจะแซ่บเลย
เพิ่นก็มีไก่ทอดนำ
ละ 25 ค่ะ ไก่สับค่ะ
หน้าจ้าอะไร ขอบคุณค่ะ 20 บาทค่ะ เผ็ดปะคะ เผ็ดจักหน่อยแน่
อันนี้เพิ่นสั่งบ่ โอ้ย มื้อนี้บรรยากาศฝนรินเลยครับ ก็เลยโต๊ะว่างเลยครับมื้อนี้
มันคือได้บรรยากาศเนาะแท้ มีแต่ส่วนกัน ได้บรรยากาศ
ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์นำแน่ล่ะ ของช่องบ่าว เมืองศรีล่ะครับ สวัสดีครับ